เติมพลังก่อนทำภารกิจจ้าพี่น้องค่ะ
ภารกิจ
ของเฮามื้อนี้พี่น้องค่ะเป็นภารกิจที่ใจฟูแหมเซอร์ไพรส์คนจ้าสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่น้องจ้าคอยได้รูปหัวใจดวงนี้มาหนึ่งดวง
สัป ที่เขาคนนั้นวาดเอง
กับมือส่วนสัปดาห์นี้ดิฉันมีอันนี้ไปให้จ้าแต่หากว่าพี่น้องหัวใจตบกับหัวใจต่างคนต่างให้นะคะฉันก็มีให้เช่นกันค่ะไม่ยอมน้อยหน้าจ้า
เธอมีให้ เริ่ม
ต้นด้วยภารกิจที่ตื่นสวยพี่น้อง <laughs> โอ้ยได้ยินเสียงดังบ่ค่ะรถก็เฮ็ดงานอยู่ใกล้ๆข่อยนี่ล่ะข่อยก็พากอดทนฟังเอาเด้อพี่น้องที่เฮาเตรียมมานี่เฮาเตรียมมาเฮาใช้เวลาเตรียมเป็นอาทิตย์นึงพุ่นเด้พี่น้องจ๋าเพราะว่าต้องสั่งต้อง
น้องจ๋า
pre-order แล้วก็ต้องนู่นนี่นั่นพอดีล่ะจบเจือว่ามาฮอดมื้อนี้มันได้ใส่พอดีจ้ากินข้าวก่อนอันดับแรกอีพ่อแต่งข้าวมาไว้ให้กินพี่น้องคะเพราะว่าลูกสาวตื่นสวยเด้ตามจริงแล้วลูกสาวต้องลุกขึ้นไปเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่หรือว่าเฮ็ดเวียกให้พ่อแม่กินแม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้ข่อยเป็นตื่นสวยเป็นงอแงเป็นงงแงเป็นตาซังหั่นแหมค่ะขออนุญาต
เช้าขึ้นมาก็ บ่เป็นหยัง
ทดแทนมื้อแลงเนาะจ้าเดี๋ยวเชฟให้กินแซ่บๆสิกินจ้าแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตไปเซอร์ไพรส์คนก่อนค่ะข้าวเช้าบ่ย่างเลยพี่น้องจ้าปลาแดกบองของมักแล้วก็ปิ้งไก่ค่ะเรียบๆง่ายๆตามสไตล์ของเรานะคะกับแกล้มก็เป็นผักพี่น้องจ้าผักที่เหลือจากเมื่อคืนนี่แหละแล้วก็มากินต่อค่ะคะน้าที่พี่เตรียมมาให้นะจ๊ะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวนำกันพี่น้องคะมากินข้าวนำสาวจิราค่ะปลาแดกบองปลาแดกอร่อยอร่อยพี่น้องข้อยชอบรสชาติแบบนี้แหละอร่อยดีจ้ะต้องเร่งเพราะว่าเฮาตื่นสวยเด้เฮาต้องฟ้าวกินฟ้าวแล้วเฮาก็ต้องมาห่อของขวัญกันพี่น้องคะเอาจริงๆเราบ่ได้ห่อของขวัญโดนโดนบ่แม่นตั้งแต่เรียนจบพู้นติไม่ใช่จบมหาลัยนะจบมัธยมค่ะทุกคน
ค่ะ มาเด้อค่ะ
น่าจะห่อของขวัญล่าสุดก็คือตอนจบมัธยมนะคะตอนที่จับฉลากกับเพื่อนน่ะหลังจากนั้นก็ซื้อเนาะค่ะแบบซื้อที่เพิ่นสำเร็จแล้วหรือว่าซื้อใส่กล่องอะไรอย่างเงี้ยฟีลแบบห่อของขวัญกะบ่มีพี่น้องค่ะกินอิ่มเรียบร้อยแล้วเฮาก็เมี้ยนจ้าเพราะว่าหมาเลาะนี่หลายแฮงจักว่ามาแต่ไสหมาเพิ่นหรือหมาจรหรือหมาหยังก็บ่รู้พี่น้องค่ะเฮาก็ต้องเมี้ยนเอาไว้สูงๆเนาะค่ะ กินน้ำกินหยังเข้าไป แล้วล่าสุดนะคะบอกอ้ายว่านอนบ่แซ่บแฮงเจ็บหลังกรุณาเคลียร์พื้นที่ให้ฉันใหม่แหน่จ้าอ้ายข้อยก็เลยเอาแนวมาเน็กๆๆลงให้พี่น้องจ๋าเน็กพื้นนี่นะจริงๆแล้วหม้องนี้มันเป็นโพนเด้อพี่น้องคะแต่ว่าเฮาสิใช้พื้นที่หม้องนี้เพื่อที่จะนอนเนาะค่ะเพราะว่าหมอกลงหนักมากไม่สามารถที่จะนอนกลางแจ้งได้ค่ะต้องมีร่มไม้ชายคาเป็นที่คุ้มกระหม่อมบางของดิฉันเท่านั้นค่ะ <laughs> ก็เลยได้มาเกลี่ยให้เคลียร์ให้นะคะเฮาก็ค่อยตูดมาไว้ใหม่จ้ามื้อแลงเฮาสิได้นอนบ่เจ็บหลังเนาะเมื่อคืนนี้คือจั่งนอนอยู่เทิงอันขี้ดินบ่ทันได้แห้งหั้นแหมพี่น้องมันก็เป็นกุกๆกักๆเนาะมันก็เจ็บอยู่ และหลังจากนี้เราก็จะมาเข้าสู่วิธีการเตรียมของเซอร์ไพรส์กันจ้าสิ่งที่ได้มามื้อนี้ก็ตามที่อีหลาอยากได้มื้อนั้นเลยอยากได้อะไรบ้างไหนลองพูดดูซิถ้ามีพรอยู่5ข้อพี่น้องจำได้บ่คะเคยถามน้องมื้อนั้นถ้ามีพรอยู่5ข้อหนูอยากได้อะไรบ้างเกี่ยวกับงานศิลปะแล้วก็เกี่ยวกับทั่วๆไปแล้วก็ขอตั้งแต่ศิลปะแม่พี่น้องคะแล้วข่อยเป็นคนที่แพ้อีหยังแบบนี้คือถ้าคนตั้งใจแล้วคนแบบ น่ารักเอ็นดู เฮาก็เอ็นดูเนาะพี่น้องจ๋า เป็นคือข้อยบ่
หลังจากกลับขอนแก่นข้อยก็ไปเฟ้นหาเลยว่าอะไรที่เหมาะสมกับเราที่สุด เหมาะกับอีหล่าน้อยที่สุด ข้อยก็ไปเฟ้นหามา ก็ได้มานี่จ้ะ เป็นอันนี้เลย เดี๋ยวเบิ่งเด้อ ให้ลาวมาแกะเด้อ ลาวสิเซอร์ไพรส์ ลาวสิใจดีบ่พี่น้อง
กระดาษห่อของขวัญพี่น้องจ๋าได้มาสองแผ่น เพราะว่าหยัง กล่องมันใหญ่ ย้านมันบ่พอ พลิกไปพลิกมาปื้นบึบ เอ้า พอดีซ้ำพี่น้อง ว่าแต่อวยให้มันถืกทางเนาะจ้า บ่เป็นหยังค่ะ อีกแผ่นหนึ่งก็เก็บไว้
แล้วเราก็หาแนวมาติด บังเอิญแนวติดบ่มี ก็เลยขอยืมอันเทปใสที่เราซื้อมาฝากนั่นแหละ ซื้อเป็นของขวัญให้ลาวหั่นล่ะ เฮายืมมาใช้ก่อนพี่น้องค่ะ แล้วก็ว่าจะยืมกรรไกรด้วย แต่ว่ากรรไกรมันต้องแกะจากอันนั้นน่ะ แกะจากกล่องมันน่ะ มันก็เลยอยากให้น้องได้แกะเองซี้นะ ก็เลยบ่เป็นหยัง ไปหาแนวมาขีดมาตัดเอาจั่งซี้นะคะพี่น้องคะ ก็เลยไปหาค้นเบิ่ง พวงกุญแจมันก็ตัดบ่ได้เนาะ ข้อยก็เลยไปเปิดรถเบิ่ง ก็เลยพ้อคัตเตอร์ค่ะ
คัตเตอร์เฮาบ่ได้ใช้งานโดนพี่น้องจ้า สนิมขึ้นเยอะมาก หนักมาก สีเหลืองว่าซั่น ตัดออกก็เป็นสีเหลืองว่าซั่น ข้อยก็เลย โอ๊ย บ่เป็นหยังดอก เอาเช็ดเอาจ้า จะเป็นอุปสรรค จะเป็นเริ่มต้นแล้วเนาะซั่นดอก
เสร็จเรียบร้อย ภารกิจที่ยากที่สุดก็คือการตัดเทปกาวพี่น้องจ้า ยากหม่องใดวะติ ลมแฮงแฮง หมู่เจ้า ข้อยสูนลม คันเฮาสิเฮ็ดได้แหน่จั่งซี้ก็ปีนโลด ก็พันโลด ก็เป็นลุ่มอุ้มโลด เป็นชีวิตยากโลด เทปใสก็ได้ เป็นทุลักทุเล เป็นละเบิ่ง <laughs> พี่น้อง อุปสรรคอิหยังซะมาหลายขั้นตอนแท้เนาะ กว่าจะสำเร็จแต่ละอันแต่ละอย่างเนี่ย อุปสรรคเยอะมากทุกคน อุปสรรคคือเยอะแยะมากมายแท้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันบ่เป็นปัญหาสำหรับข้อยค่ะ ข้อยทำได้จ้า เฮาตั้งใจเนาะพี่น้องคะ ไม่มีอุปสรรคค่ะ ดิฉันทำได้หมดค่ะ สาวจิราเก่งคือหยังนี่เนาะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะ แล้วอันนี้เราก็จะมาเก็บขอบนะคะทุกคน เก็บขอบพับให้เรียบ รีดให้เรียบ แล้วก็ติดเทปกาวให้เนียนที่สุดนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่เห็นบ่ ยาก ยากคือหยังนี่ ชีวิตข้อยยุ่งกับอันนี้แฮงมื้อนี้ โดนเติบเด้นี่พี่น้อง สรุปแล้วบ่ได้ถ่ายฮอดคลิป เอา ตั้งใจอัดอันเนี้ย เท่าเนี้ย ที่เครื่องมือแล้วแหมค่ะ <laughs> ตอนเที่ยงอีพ่อซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้ข้อยกินแล้วแหม ข้อยยังทันได้ห่อแล้วอยู่แหมพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัว แต่อยากหัวค่ะ อุปสรรคหลายๆ อยู่ค่ะ แต่ก็กลับไปได้อยู่หั่นเด้ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เหลืออีกข้างหนึ่ง มา เราค่อยๆ มาเก็บรายละเอียดกันจ้า จริงๆ ข้อยห่อของขวัญมาแต่เด็กน้อยเด้พี่น้องจ้า แต่ว่าเป็นห่อจากกระดาษหนังสือพิมพ์เนาะค่ะ เพราะว่ากระดาษห่อแพงแพง แต่กี้เฮาบ่มีเงินซื้อแหมจ้า ก็เลยเป็นว่ามีทักษะในการห่อของขวัญเด้พี่น้องจ้า เป็นของเจ้าของจ้า พู้นแหล้ว มีทักษะในการห่อ <laughs> โอ้ ข้อยอยากหัว แล้วก็นี่จ้า เอาโบ ไปหาซื้อโบแยกบ่มีค่ะ ก็เลยได้โบใหญ่มาพี่น้องจ้า ข้อยก็บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ มันบ่แม่นใหญ่ธรรมดา มันใหญ่ใหญ่พี่น้อง <laughs> เบิ่งดูพู้นน่ะ อู้ย หลูดเบิ่งแล้ว ป๊าดติโธ่ โบสมาอลังการแท้แม่ โดดเด่นมาแต่ไกลก็คือโบข้อยนี่แหละจ้า พุ้นน่ะ บานเพ้อเวอร์ปานหน้าข้อยเอาโลดเนาะพี่น้องจ้า สมว่าอ้วนคือกันแท้โบกับคนก็ได้ ตอนแรกเพิ่นบ่มัดเด้ เพิ่นเอาไปวางไว้ก่อน บัดทีนี้มันออกแหมจ้า มันแตก เฮาก็เลยต้องได้มัดใหม่พี่น้องคะ ต้องมามัดก้นมันก่อน แล้วเราค่อยจะตกแต่งนะคะ จัดตกแต่งวางให้สวยงามนะคะ ทุกคนจ๋า ตอนแรกว่าสิเฮ็ดย่อยๆ แหมค่ะ ที่ว่าเอาอันนั้นมารีดๆ ให้มันเป็นย่อยๆ นะ แต่ลองทำดูแล้วไม่สวยพี่น้อง มันเป็นแบบอะเยาะหยังซี้แหม คือมันไม่สวย ก็เลยทำเป็นแบบเส้นแบบนี้เลยจ้ะ ค่อยๆ ดึงเป็นเส้น มีสองเส้นเนาะ แล้วก็จับคู่กันมาเลย เพราะว่าเราจะได้เป็นคู่กัน เฮ็ดมาฮอดท้ายๆ ก็ทรงคือเด้ล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งดูงามบ่ค่ะ ศิลปะข้อยก็มีอยู่เด้อ ถึงสิบ่ได้เกรด 4 นำหมู่ ข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้อพี่น้องค่ะ นั่นห่อของขวัญนั่น จัดตกแต่งก็สวยอยู่นะ ว่าไปเนาะทุกคน โอ้ย จริงๆ แล้วตะกี้เนาะพี่น้อง คันได้ของขวัญนี่ดีดีใจเด้อค่ะ บ่ต้องแกะก็ได้ ให้ซื่อๆ ก็ได้ แต่ถ้าได้แกะมันก็จะทำให้แบบตื่นเต้น มันได้ลุ้นแหมจ้า มันสิได้ลุ้น มันสิได้ อันนี้ก็สิได้ตื่นเต้น สิดีใจ ยิ้มหน้าบานบ่หุบ ถ้าเบิ่งเด้อ ข้อยสิพาไปเบิ่งรีแอคว่าตอนที่น้องได้ของขวัญแล้วตอนที่น้องแกะน่ะเป็นยังไงบ้างทุกคนจ๋า
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเอาไปให้น้องกันพี่น้องคะ แล้วมาดูว่าลาวสิดีใจบ่พี่น้อง อุ๊ย ตื่นเต้นน่ะ ห่อเองยังตื่นเต้นเลย
มื้อนั้นลาวให้หัวใจมาพี่น้องคะ ก็เลยจะให้หัวใจกลับเช่นกันจ้า ให้มาให้กลับไม่โกง